กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เศรษฐาแถลงขอบคุณลั่นขอทำหน้าที่นายกให้ดีที่สุด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก ที่รัฐสภามีการประชุมรัฐสภา มีวาระพิเศษ ให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา สองเจ็ดสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งเป็นครั้งที่สามโดยวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาเป็นประธานการประชุม หลังจากการนับคะแนนเสร็จสิ้นผลปรากฏว่าผลการลงคะแนนเห็นชอบ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง สส สามร้อยสามสิบ สว หนึ่งห้าสอง ไม่เห็นชอบ หนึ่งหกห้า เสียง สส หนึ่งห้าสอง สว หนึ่งสาม งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด เสียง สส หนึ่งสาม สว หกสิบแปด ถือว่านายเศรษฐาได้รับเลือกเป็นนายกคนที่ สามสิบ อย่างแน่นอน นายเศรษฐาทวีสินว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ แถลง หลังจากที่ประชุมรัฐสภาลงมติเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกคนที่ สามสิบ แห่งประเทศไทยว่า วันนี้ตนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเลือกเป็นนายกคนที่ สามสิบ ขอขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคน พรรคร่วมรัฐบาล สส และสว ที่ร่วมในการโหวตวันนี้ ตนจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ลืมความเหน็ดเหนื่อย ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยทุกคน ขอบคุณครับ โดยขั้นตอนต่อไป ขอให้รอพระบรมราชโองการโปรดเกล้าก่อน จะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลจาก New เอ็น ที เอช ค่ะ